ครับ พี่น้องครับ อาจารย์ทุกท่านทุกคนที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาเนาะ มื้อนี้ออกมาเช้าแหน่จักหน่อยครับ เออสามโมงเช้า มาหมายบ้านดงแสนสุขเยื้องๆกันกับ บ้านเมืองไผ่ ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงอุดรครับ เอามาครับอาจารย์สมพรก่อนท่านร้องให้น้ำก้นมาครับ
ครับ
เอามาสองบายมื้อนี้
มาสอง
เอ่อตัวใดมาแน่
เอาบัก สักกับบัก ไหล
โอ้ เอาเจ้าไหลครับเจ้าสักผู้เวียงครับ พญาน้อยก็มาสองคือกันเด้อครับมือนี่ เออไพ่ขี่มอไซค์บัดตายไป เอ่อตัวนี้ดินตับๆอยู่นี่ เจ้าเพชรน้องบัวหรือเจ้านายากครับ เออฝึกมากก็เพิ่งได้ แปดตัวเนาะเพิ่งจัดเทียละสองเทียละสองให้ เออบานนี้ อันนี้ไม่แกะกองครับนี่ นกที่ไปเอามา มานำพอศาสตร์อำเภอคำตะกร้าสกลนครครับ พอศาสตร์ว่าเพิ่น ออกฝึกสามเทือได้ตัวหนึ่งครับ เออเป็นนกเสียงกลางกุกเดียวเป็นริ้วต้นสองสามค่ำครับมีอ่างหลงค่ำหนึ่ง เออมาอยู่น้ำพีหน่อยนี่วัดดวงเลยครับมาได้สองมือนี่แหละเห็นเพิ่นขันดี จักสิเป็นแนวใดเนาะ เออขันบ่ขันกับวัดดวงละมือนี่ กับนกไม้ เออนกฝึกครับมีแต่นกฝึกช่วงนี้พี่น้อย มีอยู่สิบตัว <laughs> เอาสิขันบ่ขันก็รุ่นน้ำกันครับ เออ ว่าสิเป็นแนวใดพี่น้อง เนาะกับนกฝึก ยังบ่ได้ตั้งซื้อครับตัวนี้ พอศาสตร์ว่าได้แต้มหนึ่งว่าซั่นอายุกงกับปีปีกว่าแล้วล่ะ เออเจ้าหนายากนี่ ไว้ใจได้อยู่ครับไปเบิดมือ แต่ว่ามือนี้ขันมันยามมันพยศมันก็พยศเด้อครับเจ้าเพชรน้องบัวนี่ <laughs> เอา หาหมองไซครับอาจารย์พี่น้อง ไปทางเทิงนี่ล่ะรอนี่ล่ะ เอาครับพี่น้อง อาจารย์สมพรใจ เจ้าศักดิ์ผู้เวียงไว้ต้นนี่ครับ เจ้าของเพิ่นแลนแล้วครับ นกกระเว้าโดดเหยียบครับว่างั้นนกเขาเขานกกระเว้า มาวุ่นวายเลยก็ นกเขาบินออกนกกระเว้ามาเหยียบแท่นครับนี่ โอ้ย แต้มแรกมากคือยังเป็นหนึ่งสี่นอบาน เอานี่เพิ่นกำลังย่างแปลวครับ นี่ เจ้าของเพิ่นกำลังไป นี่แม่นบ่แม่น <laughs> เจ้าไหลจานสมพรใส่หุ่นครับนกเขาคือกันครับ บ้านนี้ผมเอาเจ้าเพชรน้องบัวไปในป่ายุค่านี่ นายาก แต่ว่านกไม้ผมพูนไปไว้พุ่นครับพุ่นทึ่งๆฟางมันก็เจ้าไทยปลาไว้ต่ำๆครับไม่ ไม่สาวมันหักก็เลยใส่ตัวต่ำ เอ้า น้องนายากคู่แล้วครับอาจารย์ เอามีนกมาบ่ เบิ่งครับพี่น้อง แนวบ่เฮาบ่อยากได้มาครับพูน เป็นจะสั่งคักบ่ครับ เอาเดี๋ยว ปลดก่อนปล่อยเพิ่นก่อนครับ แต้มแรกของอาจารย์สมพร อาจารย์พี่น้อง หลังจากพากันใส่อยู่พุ่นอาจารย์สมพรได้ นกกระเว้า ย้ายมาใหม่ใหม่ที่สองใส่ไปฟังทั้งพุ่น บ่เขา ย้ายมาใหม่สาม ใส่ไปนี่เป็นนกเสียงกลางครับโอ้ยโหดขนาดพี่น้องผมใส่ไปต้นหั่งนั่น ขึ้นจกในพเนียดไตเขาขั้นฟาดบ่ย่อมเหยียบครับย้ายใส่งาพุ่นก็คือเก่า มานี่ ย้ายเทื่อที่สามผมเอาใส่กกเสือกนี่ครับนี่นี่นี่ ตรงต้นอยู่นี่ นำมาอีกคือเก่าครับโอ้ยเจ้าหนายากผมเจ้าเพชร หนองบัวถืออัดมาสองตัวแล้วตัวแรกก็ได้ตัวไปกับเสี้ยนล่อง ตัวนี้ก็ ย่างมาเบิ่งครับเสียงสู่กันดูโดนเติบครับ นี่นี่นี่ ใส่ไปทึ่งนี่ เมื่อย่อมหนี้จนอาจารย์สมพรครับ ท่านร่องผุนย่ายขึ้นไปทั้งทึ่งผุนครับไปถ่ายผุน นี่ใส่ไปงานนี่ครับ พเนียดลั่นแล้วครับอาจารย์มานี่ นกตัวนี้เก็บครับคือกันได้โหดคือกัน คู่เก่งคือกันครับเดี๋ยว พเนียดลั่นเอาลงมาให้เบิ้งครับคือบ่มีดินดอกดอกแดกแดกครับบานนี่ โอ้ยได้ยากครับสามเกือบสามชั่วโมงพุ่นละครับ ย้ายสามต้นอยู่ในโคกนี่ครับ ย้ายสามต้นเลยในโคก แต่ว่านกฝึกตัวตัวพุ่นเอาไปไว้พุ่นครับพุ่น ตัวน้ำพอสาด เอา เดี๋ยวผมมาลงไม้เบิ้งครับมันเป็นยังไงคือโพดคักแท้นี่ มันมีบ่ล่ะหรือลั่นผิดอีกคือบ่ดิน นี่ครับโตตนครับ อาจารย์ โอ้ยคู่นี่สุดยอดครับเสียงกลาง ได้ยากขนาดเลยครับ ได้ยากปานใดก็ บ่มีพานเจ้า เพชรหนองบัวได้ครับ พานเจ้าหนายาก บ่ได้คือเก่า เก็บครับ สุดยอดเลยครับ ฝึกมาแต้มที่เก้าของเพิ่นครับผม เอา นี่ครับ เจ้าหนายากถืออัดสองโตแล้วครับ หางกลุ่มกุดุดฝึก ตัวที่เก้าครับ เฮ้ยสำเร็จจนได้ครับอาจารย์ เฮ้ย กินข้าวแซ่บแล้วบานนี่ น้องย้ายขึ้นมาหาหมูแล้วครับของผมหมดลงแล้ว ก็ หนึ่งแต้มนี่ละได้ยากได้ซ่าเบิดมือเนาะมือนี่ ได้แต้มเดียวของอ้ายเป็นได
บ่ได้หยังเลยแต่ก็กะเว้ามื้อเช้านี่ล่ะ
เอาก็ได้แต้มหนึ่งคือกันตัว
เฮ็ดเตรียมหนึง
เอาตอนนี้ได้คนละแต้มแล้วครับการสุมพรได้นกกระเว้า ท่านร้องเป็นไดครับ เออเอามาจากหนังหรือเปล่านี่
มาสามนะครับ
สามหนัง
ครับ
ได้แล้วตัวนั้น
ครับผม
ได้หนึ่งหนังแล้ว
ครับผม
นกเขาชว่าสองตัวเด้
นครสวรรค์ปล่อย <laughs> ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว เพิ่นได้สามหมื่นเด้อพี่น้องแพ็คคูเด้อถ้าเบิ่งคลิปเพิ่น
นกเขาจะว่า
อีสานอ้วยเบิ่งอยู่ในช่องรองนายกนกหมานครับ
ครับ
ไม่แรกเพิ่นได้นกเขาชว่าแพ็คคู ไม่สองเอาสรุปมื้อนี้ ขันไล่ ถึงนกกาเว้าถึงนกเขาชว่าก็เป็นหาแต้มครับนกเขาสองเขาชว่าสอง
ครับผม ครับ
กาเว้าหนึ่ง
เอา
เอา ถามูจะเข้ากันครับ
ครับรอเบิ่งแมตช์สุดท้ายครับ
พากันด้วยเมื่อครับ ท่านร่องเด้อครับเด้อนี่
สองแต้ม
ท่านร่องนี่เอาค้อนแรงเลยถึงสองแต้มเลยเจ้าเพชรนำโชคตัวเดียวครับ
ครับผม
สรุปแต้มมือนี้ของท่านร่องนกเขาสว่าสองแพ็คคู่แล้วก็นกเขาใหญ่สองเป็นสี่
ครับผม
ของพ่อใหญ่น้อยหนึ่ง เอา บาทนี้ของอ้ายใหญ่นี่นกกระเว้าครับ เป็นเท่าไร
ห้าหก
หกแต้มตัวนี่ร่วมเบิดเอาคลิปหน้าพอกันไหมครับผมนกเขาสามเขาสว่าสองกาวเบาหนึ่ง สวัสดีครับ
ดีครับ